ยอดครับผมหอมห่วยๆนะครับผม แซ่บๆนำกันนะครับเด้อนะฮะ นี่ใหม่ๆครับ ยำปุดๆเลย
นุ่มหมูนี่มันนุ่มดีนะ
ครับเดี๋ยวร้านอาหารจังหน่อย
บ่ได้ติดเหล้าเด้อค่ะบ่โรคพิษสุราเรื้อรัง
หอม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 
สุดยอดอาหาร
ปิ้งปลาเข็งอันนี้ปิ้งปลาเข็ง นี่ย่างกระเพาะหมูครับผมย่างกระเพาะหมูครับ
คุณ เหลืองหุยหุยอยู่เนาะ
ย่างกระเพาะหมู
จะแซ่บ นี่ก็ย่างเนื้อ
ตัวนี้จะเป็นย่างเนื้อหมูครับนี่ย่างเนื้อหมูครับ นี่คืออาหารง่ายมื้อนี้ครับ
วันนี้หมูหมูกล้วยกล้วย
เออ
ย่างสองเตาสามเตาข้าวเดียวสองเตา มันฮ้อนกันนะ
เนี่ย
เอ้ยกินมันฮ้อน ซิมค่ะซิม
ซิมจะคำ
อืม เอาบ่
นี่
อืม หนึ่งวันอ้ำ
อืม
ไปเข็งน้ำ กินมันฮ้อนที่จะแซ่บเร็ว ใส่สองเตา
โอ้โหเนื้อ สุดยอดเลยครับ เลยครับ
อืม
ยำปุดๆเลย
นุ่มหมูนี่มันนุ่มดีนะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับหอมห่วยๆนะครับผม นี่ครับ ย่างกระเพาะหมู นะครับย่างหมูได้ครับมื้อนี้ <laughs> สุดยอดครับผมหอมห่วยๆนะครับผม แซ่บๆนำกันนะครับเด้อนะฮะ นี่ใหม่ๆครับ ยำป๊อดๆครับพี่น้อง ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้ครับ นำกันครับผมแซ่บๆครับโอเคครับ ขอใช้น้ำ
แซ่บหลาย
สุดยอดครับผม กินได้นี่แหละแซ่บ <laughs>
แซ่บอีหลีกินจังซี่
อืม เดี๋ยวนะ อืมอืม วันนี้เสริม ไขมันเนี่ยครับผม
อืม ไม่บังอ่ะ
อืม
จากมัตนา
สุดยอดครับ ทายรสเจ้า <laughs> เป็นยาจักหน่อยครับ ยาข้อกระแส เป็นยาบ่ได้ <coughs> บ่ได้ติดเหล้านะครับ <laughs>
ไม่ได้ติดเรา
เป็นเป็นเจริญอาหารครับยา
แต่ว่าเราบ่ออกจากบ้าน
<laughs> เจริญอาหารครับ
มากินนะ
เจริญอาหารจักหน่อย
ไม่ได้ติดเราเด้อค่ะเพราะโรคพิษสุราเรื้อรัง
อ้าย ขนาดว่าเปลียงสิ่ง มันบ่แซ่บกะด้อกะเดี้ยปานนี้ยังกินอยู่เนาะ โอ้ <laughs>
อืมสาว
อ่า ต่างคนต่างทายครับ
อืม
สาก่อนครับ กินยาก่อน
ยาลองกินข้าวแซ่บค่ะสาวก็อยากน้ำเอาจักเปียกบ่นี่
<laughs> <laughs>
อืม เอาจักเปียกบ่คะน้องเหนียว เพียน่ะย่างพุงหมูกระเพาะหมูย่างเนื้อ
อืม
แจ่วปลาแดกหอมๆจากไหเฮาเนี่ยค่ะจกจากมือนี่ล่ะ
ต่างต่างคนต่างสร้างคอนเทนต์เด้พี่น้อง
ปลาเข็งใหญ่ก็จากนา
<laughs> พาเข้าพาเดียว
ถ้าเขาพาเดี๋ยวของเขาเห็ดพัก
ได้สอง ได้สอง
วิ่งลัดลูก
สองคลิปสามคลิปได้เลย
อืมเฮ็ดลูกหาลูกซ้ายลูกไผ่ว่าสิมากินน้ำรถพอเกิดดับกลางทางบ่ฮอดจ้อย
<coughs> อ่า ซิมมันก็ได้ก็ได้
เอ้ยลูกสาวกัน ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
อืม
วงเล็บเมืองลาว เพิ่นมากินจังซี่ขึ้นฮอดอยู่ อืมแจมกันเด้อค่ะบาน
อืม
เดี๋ยวภารกิจแล้ว เอาไปกินง่ายมัตนาน่ะจำประแดก
<laughs>
อืม เหนียว
นี่ครับ
สีเงาเลยอืม
พริกนะครับเนาะ ลองบางที
อืม คือจากสวนเนี่ยจากสวนในบ้าน
บ่ได้กินซกเล็กคือหมู่ดอกครับผม กินนี่แหละเรา
อืม ลูกเล็กบ่เอาดอก บ้านๆเขานี่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพ มีความสุข
ถ่ายแล้วก็เปิดเบิ่งซะก่อน <laughs>
มีความสุขมีความสุข ลำบากกาย ก็บ่เป็นหยัง ใจ กินสบายกินดีอยู่ดีแล้วละ บ่จำเป็นดอกความรวย
ปลาเข็งแม่ใหญ่ครับผม ปิ้งปลาเข็ง
ความสุขกับครอบครัว
เข็งลงตรงครับ
หลายมื้อเด้อค่ะ บ่ได้กินง่ายกับพี่หมวด บ่ค่อยว่าง
บ่เป็นหยัง
นอนเพลงอยู่ฮะ
<laughs>
เอาเวลาคะแนน
เหมียว ผู้กวนเนี่ยผู้กวนน้องเหมียว
อืมอิ่มแล้วเด้เนี่ย กินแต่แม่สิ หนึ่งเข้า เพิ่นต้องกินก่อนแล้วก็บุญหลาย แล้วก็ไปเกียอยู่ร้าน ไปเกียบุญรอด ลูกสาว
ปิ้งปลาเข็งครับปิ้งปลาเข็งซุมื้อนี้ก็ปลาเข็งมันแล้วครับ
อืมละอ๋อ เขาได้เป็นหมู่เลยค่ะนี่เท่าๆนี่ก็ฮักคักเด้อพวกให้ให้นี่
ปลาเข็งมันๆ
กินน้ำกันซุมื้อ
<laughs>
บ่ได้ว่าเป็นแมวดอกค่ะนี่อืมกินข้าวน้ำพ่อน้ำแม่ <laughs> ฮักคือลูกนี่ล่ะค่ะนี่ก็ได้บ่ได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นแมวดอก
ไปแล้ว ปลาเข็งนานะครับเนี่ยปลาเข็งนาแบบ เป็นปลาเข็งธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เนื้อหมูย่างย่างหมู
แม่ป้าปินก็สองร้อยสิพอบ่แล้ว
เมื่อวานนี้ทาง อ่าทางอบต.ห้วยแก้งนะครับเพิ่นก็เอารถมาถม ถนนที่เส้นทางที่ออกไปนาครับ ตามคำขอตาม
มันดีค่ะเด้
ถมที่แล้วครับเมื่อวานนี้ <coughs> หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เมื่อวาน ตกหลุม
ไม่ฉันคุ้มงานเอง คุ้มทุกรถเพิ่นให้ยี่สิบห้ารถขอบคุณหลายๆเด้อค่ะท่านนายกท่านคณะบริหาร ตำบลห้วยแก้ง นี่ใส่ปากทาง เทย้ายไปเนาะ
อืม
ย่านมันบ่ถึงบ้านคำน้อย เทย้ายไป มันเหลืออยู่สองรถ
อืม
จนสิครบยี่สิบห้า กลับมาใส่ปากทางเนี่ยแน่นอิงติ้งสูงงามบัดนี้ ตามภาพ
เดี๋ยวออกไปสิพาเซอร์เวย์เส้นทางครับว่าเป็นจั่งใด ผมมันออกไปนาอยู่ออกเวียนมาก็ได้
พี่น้องไทบ้านชาวบ้านตำบลห้วยแก้งตำบลใกล้เคียงได้เที่ยวสบายค่ะ ขอบคุณฝากขอบคุณ คณะบริหาร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านเด้อค่ะผ่านคลิป ผ่าน YouTube พญหมวดนี่ล่ะ บ้านคำสะอาดเป็นกลุ่มคำสะอาดไปเฮ็ดแล้วเป็นกลุ่มหัวสะพานก็ถมแล้วเมื่อวานนี้ยังมันไปถ่ายรูป มันได้ว่าง <laughs> บ่ทันได้อิ่มเด้อจ้า
กินข้าวไปนำคุยไปนำครับ
กินคุยกัน
ได้เป๊กหนึ่งก็คือจั่งไคแหน่ <coughs>
ยายกินข้าวแซ่บเนาะ โดนๆได้กินข้าวร่วมกันค่ะ เปิ้นลุงดันก็ว่ากินแล้วยายพันธุ์ก็กินแล้ว มันสวย สองคนก็พิมพ์บวนตะบัน สี่มื้อได้กินข้าวงายร่วมกันเทื่อหนึ่งหรือห้ามื้อบ่
<coughs>
ต่างคนต่างมีภาระ
ปิ้งปลาเข็งใหญ่ครับ
กินร้อนๆแซ่บจ้ะ
เมนูประเภทปิ้งครับมื้อนี้ <coughs>
มื้อหน้าก็อีกจักมื้อว่าจั่งสิกินร่วมกันอีก ลูกกลับมาแต่เที่ยวพุ่นล่ะ
มื้อเช้าลงคลิปคลิปหนึ่งครับ มื้อเช้าลงคลิป อั่น เฮ็ดผัด <coughs> ผัดหมูใส่
โอ้แซ่บคักเลยค่ะ
ผัด อั่น
ผัดหมูใส่คะน้าบ่
ผักคะน้าต้นหอมครับ มื้อมื้อเช้านี้ลงคลิปแล้ว
อืมแซ่บ แซ่บคัก สิเฮ็ดกินอีกอยู่
เพิ่นเพิ่นจัดให้ ขอมาก็เลยจัดให้ครับ
อ่าคุณนายขอบ่จัดบ่ได้เด้
<coughs>
ถ้าเฮ็ดสู่ลูกชายกินชายลูกไผ่ก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บลูกไผ่ บ้านนี้พี่หมวดลูกเขย
เฮ็ดแนวกินอยู่
ลูกสะใภ้ เฮ็ดกับข้าวแซ่บเบิดค่ะบ่ได้ย่องกินนี่คือความจริง แต่ว่าฉันลูกสาวลูกชายนี่บ่ได้เรื่อง โอ้บ่รู้มัน โอ้
เอาส่ำนี้เนาะครับเด้อ นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ